เสียงแตรดังฟังชัดนะครับ ค่อยหยอดค่อยหยอด สวัสดีคนยินดีต้อนรับสู่ช่องน้าป๊อป สาม ดี นะฮะวันนี้เราก็อยู่กับเกม Farming Simulator สองพันยี่สิบห้า นั่นเองครับผมนะฮะสำหรับคลิปนี้ผมจะพาทุกคนนะครับผมนะฮะ พารถเกี่ยวนะครับ แทมโก้ S เก้าพัน คันนี้ครับผมนะฮะนี่เลยนะครับผมไปเกี่ยวข้าวนะไปออกงานบ้างครับผมนะฮะ ก็นานๆจะออกทีนะฮะนี่เดี๋ยวพาดูรายละเอียดครับคันนี้ก็จะเป็นแบบว่า เลดยกคันเลยทุกคนนะครับดูนะครับก็ช่วงล่างมาสีดำทุกคนนะครับผมนะฮะตัดด้วย ตัว body หน้ากากเป็นสีฟ้าๆนะครับผมนั่นเองนะครับ เข้ากันได้ดีครับผมคันนี้ ก็ตระกูลแทมโก้ก็มีหลายซีรีส์นะครับผมนะฮะนี่เลย นะครับผมก็นี่ฮะ วันนี้เราจะใช้นี่ครับผมนะฮะเทรลเลอร์ที่มันต่อกับ รถอ่าสิบล้อได้เลยครับผมนะฮะนี่เป็นเทรลเลอร์แบบนี้นะ นะครับก็ สะดวกนะครับผมนะเรามีรถดำคันหนึ่งนะครับแล้วก็เทรลเลอร์ ตัวลากรถเกี่ยวนะครับผมประหยัดรถไปหนึ่งคันนะครับผมนะนี่นะครับผมนะนี่สะดวกดีนะครับผมนะ ก่อนที่จะไปรับชมภารกิจนะครับขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้นะป๊อป สาม ดี ด้วยแล้วกันนะครับผมนะฮะส่วนใครที่สนใจ mod ติดต่อที่เพจใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับผมนะ แล้วก็ ฝากติดตามเพจใหม่ด้วยนะครับเพจเก่าก็บินไปแล้วครับผมนะไม่สามารถ ยังแก้ไขไม่ได้ครับผมนะฝากติดตามใหม่ด้วยนะครับผมนะ กำลังน้อยๆนะก็จะมีรถแจกนะครับผมนะฮะในฉลองยอด sub ต่างๆครับตอนนี้ก็รอ หนึ่งพัน นะครับผมนะฮะ ขอเริ่มต้นใหม่นับศูนย์ใหม่เลยนะ <laughs> หนึ่งพัน นะครับผมจะหารถแจกรถนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเราจะ ทำการ ต่อเทรลเลอร์ก่อนนะครับผมนะฮะ เราจะกางบันไดนะฮะแล้วก็เอารถขึ้น นี่ก็ปลาช่างเอี่ยวครับมาออกงานด้วยครับนี่ โอเค ตรงมาวะ จึง ลืมกลางบันไดฮะ ดู บันไดเขาอย่างเท่ฮะ ปลดล็อกตัว บันไดแล้วก็ตัวตัวรองมัน ตกลงมาเลยครับเมื่อสักครู่ครับผม <laughs> สวยดีครับตัวนี้เป็น mod ที่ติดมากับตัวเกมครับผม โอเคโอเคเฮ้ยขึ้นฝั่งไหนวะ เอ้ นี่ฮะจึ๊ก คันนี้เป็นเสียงที่ remap มาแล้วนะครับ ทำไมผมดูเหมือนเทรลเลอร์มันเล็กจังวะ ไปได้หรือเปล่าไม่รู้นะฮะ เสียงเดินหอบนี่อย่างเท่เลย เอ้ยโอ้สบายสบายครับผม มองไปเมื่อสักครู่เหมือนมันเล็กฮะ เดี๋ยวถ้าขึ้นไปดีก็ เต็มครับ เต็มพอดี เอ้ย เสียหลักเล็กน้อย แหมพอดีพอดีครับ นี่ตอนนี้มีเบลด้วยนะ โอเค เดี๋ยวเราจะ ขึ้นแล้วก็ล็อกเบลอัตโนมัติครับผม อืม เก็บบันไดครับ จึกติดหรือเปล่าโอ้โหพอดีเลยฮะ ไปครับผม นี่ช่างเอี่ยวพาออกงานอีกแล้วครับผมอือหือ โอ้โหหมอก อันนี้เวลาสี่โมงครึ่งนะครับ บ่ายโมงครึ่งครับสิบสองนาฬิกา ยังมีหมอกอยู่เลยครับเดือนตุลาคมครับโอ้โห แถวเมืองนอกครับ เสียงโบนหวานครับคันนี้ อ๋อคันนี้ ตัวเทมโก้ผมทำทำแบบเกี่ยวรถอ่าเกี่ยวข้าวได้ครับผม ในเกมฟาร์มยี่สิบห้าครับผมนะ อุ้ย หมอกมันมาเป็นหย่อมๆนะฮะ นี่โอ้โหยกล้อเลย แบบนี้ก็สะดวกดีครับผมนะ เทรลเลอร์แล้วก็ ลาก ด้วยสิบล้อเลยครับผม จบครบในที่เดียวครับ เอ้ยชนป้ายอีกแล้ว พาทีมงานลงมาเลยดีกว่าฮะ <laughs> โอ้ยขับรถยังไงวะชนป้ายชนอะไรเละหมดเลยฮะ ลงไปข้างล่างเลย จะได้ง่ายๆเลย โอเคครับผม อ่า ไปครับ เสียงแตรดังฟังชัดนะครับ ค่อยหยอดค่อยหยอด นี่ดูความแรงซะก่อน เสียงเท่มากเลยนะฮะทุกคน ไอ้เราจะลงแปลงนี้ครับ ใหญ่ดีใหญ่ดีรถใหญ่ต้องแปลงใหญ่ๆครับ กลางอุ้มครับผม นี่ของแท้ต้องมีโลโก้นะป๊อป สาม ดี นะ แต่โคตรดังเลย โอเคครับลงแปลงนี้เลยฮะ อืม ไปครับผมเอ้ยโหยสวยงาม เอ บีบแต่ลั่นๆครับลั่นทุ่งเลยฮะโอ้โห ว่าจะบอกว่าเรามาแล้วมาแล้วเนี่ยครับผม เอ๊ะมัวแต่บีบแต่ครับมองไม่ เห็นข้าว นี่ แจ่มครับผมคันนี้ ตระกูล X Series นี่ มีหลายคันมากครับผม อ๋อไม่ใช่ครับ <laughs> ตระกูลแทมโก้ฮะ ก็จะมีแทมโก้ เอส สามพัน นะครับผม เอส ห้าพัน นะฮะ เอส เจ็ดพัน เอส เก้าพัน ตัวนี้น่าจะเป็นรุ่นใหญ่สุดครับ เอส เก้าพัน ครับ แล้วก็จะมีตระกูล Z ครับผม ไม่แน่ใจว่ามันต่างจากกัน ตรงไหนครับน่าจะเป็น เครื่องยนต์หรือเปล่าครับ ต้องไปดู ในโรงงานเกษตรพัฒนาครับ <laughs> เครื่องยนต์ที่เขาใช้จะเป็นเครื่องยนต์ที่ สั่งผลิตมาโดยเฉพาะเลยครับผม นำเข้ามาจากเขาเรียกอะไรนำเข้าหรือเปล่าจากอเมริกาครับผม เป็นของ รุ่นของรถเกี่ยวนั่นเลยนะฮะ ไม่ได้ใช้เครื่องของเชียงกงเหมือนรถอู่ทั่วไปครับ พวก เสียพัฒนาเป็นรถโรงงานเนาะเป็น ประกอบโรงงานครับผม ไม่ใช่รถอู่รถ ทั่วไปครับ ก็เลยมีหลายรุ่นมี เขาเรียกอะไรมาตรฐานจะดีกว่าครับ สังเกตดูพวก cover ครับ จะไม่มี ที่ว่าเปลือยสายพานไว้ข้างนอกครับผม เพราะว่ามันอันตรายครับ ไม่ผ่าน มาตรฐาน ไอ เอส โอ นั่นเองนะ <laughs> แต่ยังว่าครับรถเกี่ยวเยอะแต่ว่าที่นามีน้อยครับผมทุกวันนี้ ปีหนึ่งเกี่ยวนาปีแค่ ไม่ถึงสิบห้าวันครับเห็นเขาบอกว่าสมัยก่อนยังเกี่ยวเป็นเดือนครับทุกวันนี้สิบห้าวันก็หมดฤดูนะ ไม่ใช่หมดฤดูครับผมหมด ที่จะเกี่ยวครับโอ้โห วงการรถเกี่ยวนี่ ใครที่จะออกก็ ต้องหนาจริงครับทุนหนาจริง <laughs> ไหนจะต้องไป หานายหน้าครับผมนี่ ต้องมีนายหน้าเป็นของตัวเองครับ ความการแข่งขันทุกทุกทุกอย่างเลยทุกคนนะใน เขาเรียกอะไรธุรกิจทุกอย่างก็มีคู่แข่งครับ ต้องเจ๋งจริงครับใครไม่เจ๋งจริงก็ ต้องออกจากวงการครับผม <laughs> อันนี้พูดถึงรถ จริงๆครับผมนะแต่ว่าในเกมนี่ ใครที่สนใจก็จัดได้ฮะมีทุกภาคทุกเวอร์ชันครับผม สำหรับรถเกี่ยวไทยๆนะฮะ ทักทายสอบถามเพิ่มเติมได้ทางเพจใต้ล่างคลิปได้เลย รถน้าป๊อป สาม ดี ครับผม นี่โอ้เกี่ยวข้าวไทยสวยๆเลยนะ ฟางพุ่งๆครับนี่ เหมือน ตัว เขาเรียกอะไรวะ ตัวอุ้มนี่มัน ขนาดไม่สมบูรณ์นะทุกคนนะ ต้องไปแก้สักหน่อยครับดูแบบแปลกแปลกๆครับมันดูแปลกๆเออ แล้วก็ ข้าวทะลุด้วยนะ อืออันนี้ผมเล่นผมไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่ครับ บางคันก็มีการปรับสเกลครับ นะฮะ โอเคเดี๋ยวผมไปปรับสเกลก่อนดีกว่าดูครับมันยืดออกนะฮะ ไปปรับกันเลยครับผม นี่ครับผมปรับเรียบร้อยแล้วฮะนี่สวยงามครับเข้าทรงเข้ารูปเข้ารอยครับผมนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปจัดกันต่อครับผม นี่ ยาวไปยาวไป คันนี้เป็นเวอร์ชันเก่านะครับผมนะฮะอะไหล่ยังน้อยๆอยู่ครับผมนะครับ เดี๋ยวผมจะ ทำการอัปเกรดเรื่อยๆครับผมนะฮะ เพิ่มอะไหล่เข้าไปให้มันดูแน่นครับผม ซึ่งรถจริงนี่ดูแบบว่า สวยมากนะทุกคนนะ เต็มครับผมประมาณว่าอะไหล่เต็มแล้วมัน มันดูบุกบึนครับเหมือนหุ่นยนต์เลยนะครับคันนี้นะนะฮะ ที่ผมโพสต์ลงในเพจครับผมนะฮะ เราจะอัปเกรดขึ้นมาใหม่ครับผม สวยมากนะครับ นี่ผมแปะรูปให้ดูครับนี่ครับ โอเคโอเคสักหนึ่งอุ้มแล้วกันครับคันนี้แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการ เทใส่รถดำของช่างเอี่ยวลั่นทุ่งนะฮะนี่ อันนี้รอบที่สองครับเกือบเต็มอุ้มเลยนะฮะ โอ้โหข้าวแบบ เขาเรียกอะไรแน่นๆเลยนะ รวงใหญ่ๆครับผมเม็ดดกๆนะฮะ <laughs> แต่โคตรดัง นี่โอ้โห คนขับมันชิวไม่มองด้านหน้านะครับมองไปไกลเลยดูนะ <laughs> แต่ว่าดูทรงรถมันยังดูใหญ่อยู่นะ คนเล็กกว่ารถนะฮะ ลองเทียบสเกลระหว่างคนกับรถนี่ รถยังใหญ่อยู่นะฮะ ต้องแปลง สเกลลงอีกนิดหนึ่งเนี่ย เฮ้ยสักหน่อยสักหน่อย ใกล้เต็มแล้วใกล้เต็มแล้ว ผมทำโมเดลจาก รูปภาพนะครับผมนะหรือว่าคลิปวิดีโอจาก YouTube นะฮะไม่มีแบบนะครับผม พออาศัยว่าการกะระยะเอาฮะ เทียบสเกลเอาครับผม รายละเอียดก็ พอแค่ให้รู้จักว่าเป็นรถเกี่ยวครับรุ่นไหนครับ <laughs> ถ้าเอาความสมจริงนี่ สิบคะแนนนี่ผมใช้ประมาณ หกแล้วกันนะครับผมนะฮะ ไม่เต็มสิบนะ โอเคก็เต็มแล้วนะครับผม เฮ้ยเกี่ยวยังไงวะไม่ตรงวันนี้อุ้ย มียืนต้นตายด้วยนะฮะ เขาทำมาเพื่ออะไรนะฮะ <laughs> เป็นกอหญ้าหรือเปล่าที่มันเขาฉีดยาแล้วมันตาย <laughs> ไม่น่าใช่ครับ ชี้น่าจะเต็มพอดีครับรอบนี้ Farming Simulator ยี่สิบห้า นี่ ยังไม่ค่อยมีใครเล่นนะครับผมนะ ในประเทศไทยนะ เพราะว่า mod มันเพิ่งใหม่นะ mod ใหม่แล้วก็หายากครับ แต่ว่าผมนี่ จัดให้จุดเจ้าแรกครับใน Farming ยี่สิบห้า ครับ mod แบบไทยฮะ หลังจากยี่สิบสองนี่ทำมา ถือว่าดีแล้วนะครับผมมาเจอยี่สิบห้านี่ดีกว่าอีกฮะ ในเรื่องของความสมจริงครับเอฟเฟกต์ ต่างๆฮะ สภาพอากาศสิ่งแวดล้อมครับผมนี่ สังเกตว่า ต้นไม้ที่อยู่ไกลครับมันก็จะทำเบลอให้ครับผมนะไม่ต้องใช้ ตัวช่วยเพิ่มนะครับผมนะฮะ เกมอื่นนี่ต้อง reshader นะครับผมนะ คือใช้โปรแกรมนะในการ reshade นะ แต่ตอนนี้นี่ ทำมาให้เลยครับผมโอเคครับผม เออเดี๋ยวเรา จอดรอตรงนี้ครับเดี๋ยวเอารถดัมมาครับผม นี่ไปฮะ ปลดผ้าใบก่อนเลย เอา ไปครับผมอือ นี่แรงมากครับ คอกสูงครับใช้งานได้ครบวงจรครับผมนะ การเกษตรก็ได้ครับแล้วก็ ดินก็ได้ครับผม นี่ ตัวนี้ผมยังไม่ได้ทำเป็น ระบบเมาส์อิสระครับ โอเคครับผม นี่หนึ่งอุ้มของเรา คลิปนี้ก็ประมาณนี้ทุกคนนะครับผมนะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ อี พี หน้าผมใครที่อยากชมแบบไหนก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับผมนะฮะนี่ ก็นะพอสามีลาไปก่อนเจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบาย